ไปเถอะไปแล้วอาจารย์
โอ้โหพี่น้องพี่น้องมันดึงแหลมไปพี่น้องผม
ขาด ขาดจังไดก็ขาดตัวไง
ใหญ่ปะ
จำเขียนนี่แหละ
รัดไว้คุณรัดไว้
ขุดเอา
พี่น้อง สามตัวตัวนี้ใหญ่คักพี่น้องลึก ใหญ่แบบโพดโพอยู่ดี สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทิน วันนี้พาน้องเจ้าพ่อน้องเจ้านาย มาหาแท่งปลาไหลพี่น้องนั่นดิ อุปกรณ์ของเรา ก็จะมีเล็กแทงปลาไหลเนาะ ก็จะไล่แทงไปเรื่อยๆน้ำคลองแบบนี้ หาหูปลาไหลพี่น้อง เจอแล้วพี่น้อง แทงถือแล้ว
คือไม่จับนิ้วให้เนี่ย
จับเล็ก
จับเล็กนี่
เล็กให้นี่
เสียขึ้นได้เลยละปลานี้
นี่ที่เอาถุงแยงลงไป
จับขึ้นตูมันแล้วเมื่อกี้จับเล็กไว้เดี๋ยวเล็กมันเปื้อน อย่ากดเด้อจับไปสิอย่ากด มันขาด
แทงเอาในคัน เขาเอิ้นอย่างนี้ คันแท่บ่ที่ ตัวเลขมึงรู้เป็นอะไร
ดินแข็งมาก
บูปลาหล่น
ฮะ
ปลาไหลกัดมือ
แทกถือหัวพี่ ถือหัวมันบอก
กัดมือ
โย
แห้ง เดือด
โอ้ปลา จะเดินดึงแหลมขึ้นด้วยเนาะ
ครับสั่งวะ ดินก็แข็งขนาดโอ้ยแต่เมนไก่งวงเลย บัดเที่ยงมันคืออ่อนอยู่วะ
โอ้ดินเป็นดินนี่เนาะ
ดินป้านไว้
ดินป้านเทเหนียวขึ้นอย่างนี้
ปี
ปลาไหลกัดมือ
แล้ว โคตรทางไปก่อน <coughs> ทางมันปลอดภัยแล้ว หนาว่าผัวมันกี่นี่
คู่นึงบ่ อยู่เป็นคู่ เนี่ยมันสิมันอยู่ในเนี่ยหมดเลยเนาะ
เนี่ยมันอยู่นำขัดคาเป็นปั่นวะ
เจ้าป้านไว้นี่
นี่วะ มันบ่บิดเลยแต่ว่าบ่บิดแหลมเลย อันใหญ่พุ่นปะ จบบ่อาจารย์ จบบ่
เงียบมือเลยนะ ปลากัน จบ
เอายกดู
เจอแล้วบ่
ตัวมันเห็นแล้วจะเอาตัวมันขึ้นมาเลย เจ้าก็ไปกับจ่าเอ็มเลยแหละจะตื่นเด้
แล้วก็ตื่น
เห็นบ่ เบิ่งดูหัวหางมันแต่เอาจับ โอ้มันบิดปะวะตัวชุดแดงปะ
ส่งตัวมัน
มันบิดแดงวันนี้
เล็กเฮาพอมีอันเดียวพี่น้อง ช่วยกันเอา มาลุ้นนำกันพี่น้อง
อุ้ย
เอาทึมเล็กอันนี้
มาลุ้นนำกัน ตัวซ้ำใด
อาจารย์เล็กเล็กห้าวขึ้นไหลวะ ยังอยู่เนี่ยฮะ
มันดิ้นนะเล็กไหล เล็กมันสิขยับขยื่นได้
บิดแล้วไปแล้ว ไหลไหลลงไปใต้หุ่น
ทันแน่
ผมมีในเสียบเนาะ
เฮาบ่มีเหล็กสองอัน
เสียบปลั๊ก
มีเหล็กสองอันเฮา เสียบไว้อีกอันนึงพี่น้อง
เข้าพุ่นบ่จาน ไปพุ่นแล้วบ่ โอ้
สอดฝั่งนี้ อ๋อโธ่
ไปฟังพุ่นเลยฟังอยู่เดี๋ยวจบเอา
ช่วยกันช่วยกัน
อุ้ย
ออกละ
ไปแล้วพ่ออาจารย์พาเล็กไปแล้ว
โอ้พาเล็กไปแล้ว
ไปแล้วเล็กไปแล้ว
พาเล็กมาแล้วคุณน่ะมันดึงเล็กเข้าไปเลยพี่น้อง
เล็กไปแล้วเล็กไปแล้ว โอ้โหขาดเลยบ่ เรียบร้อย ขาดไปวะ
เอาดินไปเลย
โอ้โห
โอ้ยลงไปรัดด้วยดิ
เล็กจะจำ ปะเลยเล็กหักหัวอาจารย์
มันเอาเล็กมาฝั่งพี่แล้ว
เห็นบ่คือมัน
เห็นไล่ตามเล็กลงมาเลย
ใส่เล็ก
ตอด พาเล็กไล่มาเลย
เห็นแล้ว
ใส่เล็กเขา
ใส่ลงไป
พอเขาทุกตัด
เห็นแล้ว
ใหญ่อยู่เด้ เนาะ
โอ้คิดว่าพาเล็ก หายไปเลยพี่น้องดิมันดึงเล็กลงไปใน หูเลย
พี่หูมันได้จับหูนี่ ดินแข็งขนาด
หอดดินเก่นเลย
นี่เห็นหูมันเลย
หอดดินเก่นแล้วมันไปไม่ได้แหละ
เส้นเล็กพอ
ลงไปอีกลงลึกถู
โอ้โหบักหน่อย
ลงมาเกะ
ยังอยู่
ลงมาเกะกะเกะกะเขาก็
ดู เล็กจนหายเนาะจากเล็กอยู่ครึ่งนึง
นั่นน่ะ เล็กจุดมุดเข้าไปเลย
พาอะไรไปเลยมันเห็ด โหดเกิน
ที่ท่านมันเป็นภาษาเล็กพอยู่ฝั่งนี้แบบนี้
จังหวะ
ไงอันนี้ออกเลยเลย
ให้คันเทนี่ออกเลยเนาะ เราจะได้เอาเล็กขึ้นได้
อยู่บ่
เดี๋ยวค่อยป้านใหม่
เห็นไหม
หางมันเมื่อกี้นี่
ต้องขึ้นมาพร้อมกับเล็กเนี่ย จับหาหมองปลายเล็กบนหมองห่อแท่งถึก
ลุ้นกันยาวๆตัวเดียวนี่พี่น้อง
อยู่วะ หางมันเมื่อกี้นี่
เจอปลายเล็กแล้วบ่
ยัง
รูมลึกเติบเนาะ
ปลายเล็ก
โอ้ไปฮอดพุ่นเลยจากนี้ ไล่ไปพุ่นเลย
แข็งลึกข้างใต้
ดินเหนียวเนาะ
มันมีน้ำอีกนะ แล้วปลายเล็ก บ่อยู่
บ่อยู่วะ
บ่อยู่
โอ้หางมันเมื่อกี้นี่
บ่อยู่เลย
ไม่อยู่เลย
บ่อยู่บ่อยู่ ปลายเล็กบ่มีอย่างละปลายเล็ก
นี่ส้นหางมันอยู่เลยนะเมื่อกี้นี่
ไล่ไปพุ่นนะ ตามหาทองทั้งไปใส่เนาะบ้านนี้ สงสัยอีกเลย พากันนำต่อพี่น้องตัวนี้ตัวใหญ่เติบ
มันบิดบิดภาพบิดไปเลยภาพเล็กไปเลยปลา
แต่ทีแรกก็นิ่งๆอยู่เนาะบัดใกล้ๆถึงตัวมันดิ้น ตามกันต่อตามกันต่อ เจอตัวแล้วพี่น้องเพนลอยมานี่แล้ว
ย่าเมียนได้ตัวนี้
นึกอยู่สิวะ
จับดูลงไปเลย
โอ้โห
โกกอยู่ใส่ในเขียน
ข้างหลังนี่ ยังมีอยู่นี่เสียงดังคูกเลย
มีอีก
ไปซื้อลึกเลย
ดูอยู่บุ
มาตาม
ตัวใหญ่เลยตัว
เมียนเมียนเมียน
คิดว่าพาเล็ก
เมียนเมียนเมียน
ลาเพกพาเล็กไปได้บ่ธรรมดาแหละโอ้ยเนาะ ให้เขาจับช่วยบ่
แข่งในจานเอาเสียมบ่ เสียมขุดจิ้มไปได้อีกเนาะ
เสียงคุณยากในน้ำ
ตีกับเบ้อ แข้งถึงใดมันนี่
แถวกลางๆแถวเลาะๆหางมัน
รอเนี่ย มุมน้ำ
เริ่มพาเล็กไปก็ได้จาน
ฮะ
พาเล็กไปก็ได้นี่ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว ลัดไว้ทางกูทางคุณลัดไว้รถไปทางคุณแหละ
ขนาด
นี่เคนจับนี่เด้อ
ช่วย
เน้นไว้เด้อเน้นไว้จะเน้นแห้งเดี๋ยวขาด มันปิดเนี่ยไหนแท้ตัวนี้
โอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ต้องมีหูออกเลย
พาเล็กไหลไปเลยพี่น้อง
เจอเล็กนี่บ่
โอ้ยปึดปึดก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 ึดเลยได้นี่จับเล็กขึ้นมาปะ
ในหัวแล้วจัดในหัวแล้วโอ้ยมันลุกไปในหัวอีกแล้ว
นี่กำลังไล่หูไปเดี๋ยว
เดี๋ยว อ่ะ
ที่ถอดระบอกเด้อ
ถอดเลยค่อยๆดึงขึ้น ค่อยๆดึงขึ้น
น่ะ
ไป
โอ้ยโอ้ โหตัวบักใหญ่ ผมพอแล้วพาเล็ก วิ่งเลย
ห่างเลย
เกือบทัน
โอ้ยไปวุ่นเลยเนี่ย ดีนะคือห่างบนดอกแรกครับ
เฮ้ยแมน เฉียว
โอ้หัวพร้อม
ถึก
ดอกนี้ก็ทึกแสดงว่านี่ที่เราสงสัยนี่ฮะ
ได้แล้วตัวแรกตัวแรก อ๋ออ๋อ
จับได้
อ๋อ อาจารย์ เอ็ดปลาไหล
เยอะแล้วไปแล้ว
เอ็ดปลาไหลเขาหลุดอีกเลยโด้ ตัวแรกตัวแรก
เรียกหัวบ่
หัวนี่
เมื่อกี้นี้ยี่หางก็ถือได้
ใหญ่เติบ
หางก็สอด
อ๋อ
แล้วยังตัวนึงเหรอ
หาอยู่หากิน หาอยู่หากินหมาน
โคกเลย
ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง เสียงโก๊กๆอยู่
มา
พากันแท่งไล่มาเรื่อยๆพี่น้อง
เบิ่งหูเด้อเบิ่งน้ำกินมันไปหูเด้อ
เสียงหูต้นหูเนี่ยเนาะคุกุคุกุอยู่ ค่อยทิ่มมาเรื่อย
บ่เลิกไปกี่ตุ่มนี่
ๆยาก หูหลายขนาดที่โดนพุพุอยู่
เฮ้ยน้ำไปแล้ว
เจอแล้วพี่น้องสงสัยแล้ว สงสัยพากันขุดเบิ่ง
โอ้โหนี่ เอาที่ก่อน
ปลายแหลมก็
เจ้าพวกไฟแล้วมั้ง มันคืออย่าง มันคือบิดบ่ไป ก็บ่ดิ้นพร้อม
แต่มันบ่ลึกปานใดเนาะ ดินเหนียว ถึงเนี้ย
โอ้ เพื่อสิหอดหูเพิ่น แม่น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 
แม่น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 
บักไงเลยตัวนี้
เอาเสียม
เอาเสียมมา
ตั้งกล้องก่อน
ซึ่งบ่แข็งนะไก่บุญจริงแข็งแข็ง
สไปเดอร์แมน
ไปดูหมด
ดีเหมือนอาจารย์
โอ้สไปเดอร์แมนเลย
อยู่นี่เด้อ เห็นว่าก็ได้ ถือลายตัวด้วยนี่
รับทางนี้ไว้เลย
หูมันนะก็
นี่ดิน้ำออกก็ท่วม โอ้หลมฮดแขนหูนี่
นี่เบิ่งหางกู
โอ้ตัวนี้แหละ นี่แหละตัวนี้แหละ
อันนี้เดี๋ยววะ
เดี๋ยว
ไอ้เทียนขุดนุ่ม เต็มกามนั่ง
โอ้ยตก
อย่าเฮ้ย อย่าลืม
เฮ้ย เต็มกาม ลายตัวดอกอะไรอยู่นี่ เทียนหัวมันเลยเทียนเห็นหัวมันทาง ดิ โอ้โห กินกินลงนี่
เบิ่งหางพี่น้อง
เอาจับค่อยๆยกขึ้นนะ
ทันแล้วดี มันกระดุดอยู่
โอ้ย
ยืดๆหลุดอีกแล้ว ดี อันนี้สมพอมันจึงไปอยู่ มันถึกสองแผล
อืม
มันถึกสองเทื่อถึกเทื่อแรกเทื่อนึงเหรอ
ถึกเทื่อนึงเลย
ใส่ถุงไว้ก่อนพี่น้อง ได้ไปสองตัวแล้วพี่น้อง พากันหาต่อ เอาอีกสักตัวก่อนมันยังบ่ครบคน
หูมันเลยเนาะ
ไล่หาต่อพี่น้องมาลุ้นกันครับ
อื้อหือตัวนี้
งูใหญ่พร้อมโอเคแล้ว
นี่ดีวะ
ยังอยู่น้ำตีนติ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจอแล้ว ไล่มาเรื่อยๆพี่น้อง
ตีนเจ้าของเลย ไปพูดหรือเปล่า
ถึงหางมันสงสัยเมื่อกี้นี่
โอ้ตัวนี้ดูนี่มึงน้ำขึ้นมาจากหูนี่ไหม
ไปพูดระบบอาจารย์
มันวูบไปแล้ว
อ๋อไปแทงทำก่อน
มันวูบไปพูดแล้ว พอเมื่อกี้น้ำขึ้นมาเต็มเลย วูบลงไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวต้องไล่จากขอบขึ้นมา
ไปใส่อาจารย์ตัวนี้
มันมาทางนี้ตีนมันมาถึง
เบิ่งกันยาวๆพี่น้องหาอยู่หากิน
แต่มันออกมาในน้ำเลยได้แต่ว่าเด้
โอ้ยเรียกอะไรสักเอาไปทำ
พอเบิ่งตัวนี้น้ำติ้งเลยนี่ น้องเจ้านายแทงไล่มาเรื่อยๆพี่น้อง
ถึงหางมันเนาะเมื่อกี้เคยวะ
ปึ๊ดนั่นเนาะ
กึดรถ ถึงหางก็หมุนอยู่ในตีนอยู่ด้วยแบบนี้
ขาดปัดเลยได้ยินดังปัดเลย เทียงอะไรจากใต้เลย เดี๋ยวมันลงมาในน้ำนี่ อีหยัง ป้าบ่นี่
ปลาข้อบ่
ปลาข้อหรือปลาไหล ปวดเลย นี่ดิปลาข้อนะ
มันไปอีกแบบได้แทงอันนี้
<laughs> เป็นประสบการณ์ใหม่
เล็กน้อยๆจากอันเนาะ
จังน้อยก็ดิ
แทง
ไล่ขอบไปก่อน แทงไปเรื่อยๆพี่น้อง
ใหญ่เนี่ยอาจารย์เมื่อกี้นี่
นี่อยู่เด้
เสียมเขาออกมาอยู่ก็ได้ หูนี่ใหญ่ครับหูนี่ มันอ่ะ สงสัยแบบนี้
บิดปุ๊บไปดิ โอ้ยหูมันเฮ้ย
ตัวใหญ่นี่เด่นครับ
ใหญ่คักตัวนี้ฮะน้ำมันขึ้นบูดนี่หูนี่หูนึง นี่ก็อีกหูนึง นี่พี่น้องหูปลาไหลจะเป็นแบบนี้ เกี้ยงๆแบบนี้ เบิ่งกันยาวๆพี่น้อง ขยับเลยบ่
จริงเลย
โอ้นี่โพดดีๆเขาก็ โพดเขาเขียนนิดหน่อยไหม
เสียมานี่ จกบุลุงอยู่นี่
อ่ะเดี๋ยวไปเอาเสียมให้ก่อน ไปเอาเสียมมาแล้วพี่น้อง เสียมมาแล้ว ง่ายดี
โคกเนาะ
งูใหญ่เห็นบ่อาจารย์
โอ้บิดแล้ว
ใกล้ถึงตัวแล้วนี่บิดเลย
เห็นเล็กบ่ เห็นไหม
ลึกขนาด
โอ้ยผุนเลือด
ไปแล้วบ่
มันไปแล้วบ่อาจารย์ ยังอยู่ยัง
ยังอยู่
บิดเล็กอยู่
ลุกขนาด
เลือดฟาดทางออก ดินก็แข็งท่าทางใต้เนาะ
ไล่ไปเรื่อยๆ อยู่เนี่ย
กินเนี่ย
ยังบ่ถึงอยู่
ปอทุลึกขนาด น้ำแห้งโอ้ยพากันมาขุดมันขนาดนี้
มันแล้วปานไว้แบบนี้เจ๊ ปลาถูก
ลึกขนาด
บ่ ตกใจเลยเนาะ ค่อยๆใจเย็นๆเลยพี่น้อง เนี่ยมันรุดเขามีเล็กอันเดียว
บ่เห็นว่าฮอดดินแก่นเลยเด้นี่
เห็นปลายแหลมแล้วบ่
ปลายแหลมแล้วบ่ซะ
ยัง
มันลงไปอีกชั้นนึง
แบบนี้
หาปลายเล็กก่อน
ดินแข็งขนาด
ดิ้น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 ไปแล้วไปแล้ววุดไปแล้ว
มันเป็นอีกหูหนึงอาจารย์
มันไปแล้วมันไปแล้วนี่
ไป
ขุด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 อีกขุดอีก
หูไปทางไหน
หูลงไป มันเป็นดินอีกสั้นหนึ่งไหม
อยู่อู้ดึงแหลมวูดวูดวูดลงเลยไหม ใกล้ถึงโตมันสิ ดิ้นแหงขนาดเนาะ
ดินไหม โอ้ยจกบลงเลย
ขุดตัวพุ่นไปเลยวะ
ยังอยู่บ่นักเรียน
จับมึงเนาะ ยังเดี๋ยววะ
โอ้ยหมุนอ้อมแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไล่ไหมไล่ไหม
มันบิดไปได้
ไล่ไหมไล่ไหม
โอ้ดินแข็งพี่เลิก
สงสัยตึงมาทางพี่พูดพูดพูดมาเลย
โอ้ยอยู่อีกบ่
ทันแล้วทันแล้ว
ลูกมัน ตัวใหญ่บ่ตัวนี้วะมัน เล็กโคตรไปแท้
ทันแล้วทันแล้วลุดออกมาเมื่อกี้นี่
ไปแล้วไปแล้วจ้ะ
โอ้โหพวกเรามันดึงแหลมไปพี่น้องผม
ขาด ขาดจังไดก็ขาดตัวใหญ่
ใหญ่บ่
จำเขียนทีแหละ
รัดไว้คุณรัดไว้
ขุดเอา
ทางกล้องช่วยกันก่อน
นี่แหละยันหูตัวนี้แหละ
ทันแล้วพี่น้อง ถ่ายน้ำประทันเมื่อกี้นี่
โอ้ยแม่นนะ ขาดแล้ว
ถ่ายน้ำประทัน
ที่เขาขุดลัดนี่เนาะ
นี่เดี๋ยวขุดลัด
โอ้ยถือหัวมาถือเครือหนึ่งเลย
ที่ไหน
ดีห้อยเที่ยงถือหัว
โอ้
ถือหางมาถือ
คุณน้องคำจะไปอยากงุ้มไหม โอ้
ย่านหูทันเลยเนาะ
คุณน้อง โอ้
เบื้องเล็กจงโคตรแม่มันเอาไปไหม
ลึกตัวนี้ ใหญ่คัก คุ้มแล้วคุ้มแล้ว ไม่ผิดหวังพี่น้อง
ขับเพชร
มันขนาดเพื่อจะได้
เพชรเพชร
ตัวที่สาม เฮ้ย พี่น้อง สามตัวตัวนี้ใหญ่คักพี่น้องลึก ใหญ่แบบโพดโพอยู่ดี มาเบิ่งผลงาน โอ้ยสองตัวนี้
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
คิดมาเลย สองตัวนี้ว่าใหญ่เลย เจอตัวนี้ให้ใหญ่กว่า
โอ้
ของไผตัวนั้นน่ะ
โอ้โห
ครบแล้วสามคน
ครบแล้ว
ของไผ
คน
ผู้ใดตัวใหญ่สุดเอาตัวใหญ่สุดเด้อ
คนตัวน้อยสุดเอาตัวใหญ่
บ่แม่น
ตัวน้อยกิโลเฮ้ย
โอ้ย
ในกินแดงพี่น้องตัวบักใหญ่
โอ้มันใหญ่อีหลีได้นี่ได้
กับปลานี่ ปลายังน้อยกว่าไหม
ตัว
ตัว เดี๋ยวเราสิไปสะปลาต่อพี่น้องนี่ มีปลาหลายอยู่ปลาไหลครับพอแล้ว
มีแต่ปลาโคเนาะโคกเดียวเลย
มีแต่ปลาโค
ส่ำหัวไม่โป้ง
หมานคือเก่า
โอ้ตัวนี้แหละ
เดี๋ยวเราจะหาอยู่หากินทางอื่นกันต่อโอ้ถ้ามันกัดนี่ไห้เพิ่นได้นี่
เกือบกับปูหุ่มเนาะใหญ่อีหลีอันซอน
ตัวแรกเนาะไม่ได้จำเนาะ
ขนาด
กัดดิ
ตัวที่ตัวแท่งถือบ่วะ
มันกัดดิ
เอาครับ
มันออกจากนั้น
สิไป
หาอยู่หากินทางอื่นต่อ เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แด่ด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า